สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินนะครับ สิมาเว้าถึงนะครับ เรื่องเล่านะครับข่าวข้าวนะครับ ของนะครับ บุญห่อข้าวสากนะครับหรือบุญห่อข้าวน้อยนะครับเนาะนะครับที่ ชาวอุดรนะครับเพิ่นได้จัดขึ้นมาทุกปีนะครับเนาะนะครับ จัดให้นะครับปู่ย่าตายายนะครับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนาะนะครับลุงคุณป้านะครับน้องลูกหลานเอาหน้าสาวนะครับผู้ ล่วงลับไปนะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ กเพิ่นก็ได้นะครับจัดขึ้นมาทุกปีนะครับคือบุญห่อข้าวสากข้าวน้อยนี่นะครับ จัดมาทุกปีแต่สมัยพ่อสมัยแม่เนาะนะครับ แต่เขาแต่หลังนะครับ ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับทุกหมู่บ้านนะครับหรือทุกตำบลนะครับทุกอำเภอนะครับ ได้จัดขึ้นมานะครับระลึกถึงนะครับ คุณ บิดามารดานะครับ คุณบิดอนมารดานะครับหรือ คุณพ่อคุณแม่นะครับปู่ย่าตายายนะครับ ผู้ที่ได้ล่วงลับไปนะครับ สิเป็นนะครับ ผู้เป็นน้องนะครับเป็นน้องนะครับเป็นลูกเป็นหลานนะครับ เป็น ลุงเป็นป้าเอาน้าสาวนะครับผู้ล่วงลับไปเนาะนะครับ สำหรับผู้นะครับอยู่ดีมีแห้งอยู่ในตอนนี้ขณะนี้นะครับก็ ยังมีชีวิตอยู่เนาะนะครับก็ได้ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนะครับไปให้นะครับก็คือนะครับบุญห่อข้าวสากนะครับบุญห่อข้าวน้อยเนาะนะครับ ที่ได้จัดขึ้นมาทุกปีนะครับลึกลึกถึงนะครับ ผู้ล้มหายตายจากไปเนาะนะครับ คันเฮาบ่มีนะครับ แต่ บรรพบุรุษนะครับบรรพบุรุษนะครับแต่พ่อตาแม่นะครับ คันเฮาบ่มีแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายนะครับผู้ล่วงลับหายตายจากไปเนาะนะครับ เฮาก็บ่ได้เกิดมานะครับ อยู่เท่าซุมื้อนี้ก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็คือว่านะครับ ก็ ไล่จอมอจันนะครับเข้ามานะครับเนาะนะครับอีกนะครับบ่กี่มื้อกี่วันนะครับอีกมื้อมื้อนี่นะครับเนาะนะครับ เพราะว่าโอเออุดรพาเพลินนะครับก็ได้ไปขายสิ่งขายของนะครับในมื้อนี้นะครับก็ สิ่งขายของนะครับก็คือไปขายสิ่งขายของเนี่ยก็คือขายในอยู่แนวกินเนาะนะครับ เห็นเข้าเจ้านะครับ ต่างบ้านต่างเมืองเนาะที่โอเออุดรพาเพลินได้ไปขายไปขายในมื้อนี้เพิ่นก็ได้ขูดปักเผาเนี่ยนะครับ เตรียมสิ่งเตรียมของนะครับ ปลาแดกกีฬาหรือว่าผลไม้รากไม้นะครับเนาะนะครับหน่อไม้สอกไม้สมนะครับ ปลาแดกนะครับปลาร้านะครับ สิ่งที่นะครับ คนที่นะครับเพิ่นมีชีวิตอยู่ตั้งแต่กี้แตะก่อนเนาะนะครับผู้เพิ่นมักอยู่มักกินนะครับเนาะนะครับ ญาติพี่น้องนะครับก็ได้ ก็ได้เตรียมนะครับ จัดให้นะครับ บางคนบางท่านนะครับอาจจะได้เฮ็ดสังกะทอกกระท่านแน่นะครับเนาะนะครับ ทิศนะครับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ให้ผู้นะครับล่วงลับ ลมหายตายจากไปนะครับเนาะนะครับ ให้เพิ่นได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนะครับที่ญาติพี่น้องนะครับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีเนาะนะครับสำหรับผู้ที่มีชีวิตอยู่ในตอนนี้นะครับเนาะนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปญาติพี่น้องนะครับผู้เป็นปู่เป็นย่าตาเป็นยายผู้ล่วงลับไปนะครับเนาะให้เพิ่นได้มารับเอานะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ สำหรับในมื้อนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินก็ได้ไปขายสิ่งขายของขายเนื้อกินนะครับโอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีนะครับเนาะนะครับ ผู้ย่าตายายก็ดีนะครับที่ได้อุดหนุนนะครับ ซื้อสิ่งซื้อของซอยนะครับโอเออุดรพาเพลินโอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงแหละนะครับรวมไปถึงผู้เขารับชมนะครับ ทางช่อง YouTube เนี่ยทาง TikTok เนี่ย Google Browser Facebook ทางไลน์นะครับที่โอเออุดรพาเพลินนะครับ ได้ลงไปนะครับในทุกทุกมื้อนะครับในทุกๆวันนี้นะครับเนาะนะครับก็ บอกให้พวกพี่น้องนะครับได้ รับทราบ กัน ทั่วถึงกันกันนะครับผู้เขารับชมนะครับสิเป็น เอฟ ซี นะครับหรือว่าเป็น เอฟ ซี นะครับ ผู้เขารับชมนะครับในแต่ละคลิปในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับรับชมนะครับติดตามมานะครับตั้งแต่ปีก่อนๆพุ่นเนาะนะครับที่ โอเออุดรพาเพลินกันนะครับก็ได้เฮ็ดคลิปมาแต่โดนนะครับเนาะคลิปวิดีโอนะครับ ลง YouTube นะครับสิเป็นนะครับทางสาธารณะก็ดีนะครับเนาะ นะครับ ทางสาธารณะนะครับแต่ว่ามันก็นะครับอยู่ใน YouTube คือเก่านะครับเนาะนะครับ ซ้ำ YouTube แบบ ได้ลงแบบนะครับ มาตรฐานกันแหละนะครับ ในแต่ละคลิปแต่ละคลิปในแต่ละมื้อแต่ละวันกันแหละนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับที่ถ่ายทำมากอะ ถ่ายทำมากอะการเป็นอยู่การเฮ็ดการสร้างนะครับวิถีชีวิตนะครับ แบบอีสานบ้านเฮานะครับ ยามประเพณีนะครับ ในช่วงนั้นช่วงนี้ช่วงฤดูนั้นฤดูนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินก็ได้ถ่ายทำนะครับก็ได้บอกได้กล่าวนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี พอพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ได้รับทราบกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ผู้ที่เขารับชมนะครับที่ผ่านๆมาเนาะนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี นะครับ หรือบ่เป็น เอฟ ซี ก็ตามสร้างนะครับ ที่เขารับชมนะครับ ในแต่ละคลิปแต่ละคลิปที่ผ่านมาโอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ก็อีกบ่กี่มื้อกี่วันนะครับก็ เป็นมื้อวันสำคัญนะครับเนาะนะครับ เป็นนะครับ วันนะครับที่นะครับทุกคนทุกท่านนะครับระลึกนะครับถึงความดีนะครับ ของนะครับ บิดรมารดาปู่ย่าตายายนะครับผู้นะครับ เพิ่นล่วงลับไปนะครับเนาะแต่ว่ามีชีวิตอยู่เพิ่นก็เว้านำเฮาอยู่ดีๆนะครับเนาะนะครับ เพิ่นล้มหายตายจากไปนะครับเนาะนะครับเฮาก็ต้องอุทิศส่วนกุศลนะครับ หรือเป็นห่อข้าวสากนะครับหรือห่อข้าวน้อยนะครับที่เพิ่นนะครับเคยอยู่เคยกินนำเฮาเนาะนะครับ เฮาก็ได้ห่อนะครับ หรือส่งส่วนบุญส่วนกุศลนี่นะครับไปให้เพิ่นนะครับได้อยู่ได้กินนะครับนำเฮานะครับ ก็คือนะครับระลึกถึงนะครับ บรรพบุรุษนะครับ ปู่ย่าตายายนะครับคันเฮาบ่มีเพิ่นมาแต่ก่อนนะครับ พ่อแม่เฮานะครับก็บ่ได้มา ก็เพื่อให้เฮาได้เกิดมาเท่าซุมื้อนี้เนาะนะครับ ครับบรรพบุรุษก็คือปู่ย่าตายายนะครับ หรือผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับเนาะนะครับ ญาติพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับผู้ล่วงลับหายใจจากไปนะครับเพิ่นก็ได้มา ก็สิได้มารับเอานะครับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับที่เฮาได้เฮ็ดนะครับ ให้เพิ่นนะครับในแต่ละปีแต่ละปีกันแล้วนะครับก็บ่รู้ว่านะครับทางจังหวัดอื่นนะครับก็สิได้เฮ็ดห่อข้าวน้อยข้าวสากนะครับ คือกันบ่นะครับ ทางเมืองไทยเฮานี่นะครับแต่ละจังหวัดเนาะนะครับแต่ว่าอุดรธานีเฮานี่นะครับเนาะ อุดรธานีนะครับบ้านเกิดเมืองนอนนะครับของโอเออุดรพาเพลินนะครับก็ได้จัดขึ้นมาทุกปีนะครับเฮ็ดทุกปีนะครับเนาะ บุญข้าวสากหรือว่าบุญห่อข้าวน้อยนะครับเนาะนะครับ ก็นะครับ ในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับในช่วงนะครับทุ่มกว่าๆนะครับสิว่าสองทุ่มนะครับ โอเออุดรพาเพลินก็ได้มา พูดมาคุยมาบอกมากล่าวนะครับถึงเรื่องราวนะครับบุญข้าวสากหรือบุญห่อข้าวน้อยนะครับเนาะนะครับ บรรยากาศดีพี่น้องนะครับในมื้อนี้ก็ ฟ้ากระเหลี่ยมมามาบนะครับเนาะนะครับ ฟ้าเหลี่ยมทางทิศตะวันตกนะครับคือว่าโอเออุดรพาเพลินหันกล้องนะครับไปทางทิศตะวันออกเด้อนะครับ เอาว่าช่วงข้างหลังนี่ครับคือช่วงทิศตะวันตกนะครับหลังกล้องนะครับ ฟ้าเหลี่ยมพี่น้องนะครับบ่แน่ฝนอาจสิตกนะครับเนาะนะครับช่วงนี้ก็เขา เดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบนะครับจังน้อยก็เขาเดือนสิบเอ็ดสิบสองนะครับ จังน้อยก็ปีใหม่นะครับเนาะนะครับก็ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงนะครับ โควิดสิบเก้านะครับก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆเด้อนะครับก่อนออกจากบ้านจากเรือนนะครับ ก็อย่าลืมปิดแมสนะครับบ่สำบายก็สามารถพบแพทย์พบหมอได้นะครับเนาะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ อันนี้คือว่าโอเออุดรพาเพลินเนี่ยก็ได้มาพูดคุยกับพี่น้องนะครับให้ได้เห็นหน้าเห็นตานะครับทางหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับฝากมันดีสอนใจนะครับเนาะนะครับ สิ่งใดนะครับที่เฮานะครับ บ่เห็นตนเห็นโตนะครับเฮาก็อย่าเพิ่งไปลบหลู่นะครับ ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีจริงนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็คือเพิ่นเบา เล่าขานมาเนาะนะครับแต่สมัยพ่อสมัยแม่ปู่ย่าตายายนะครับก็ ในช่วงนะครับ ก่อนสินะครับ ห่อข้าวน้อยนะครับเนาะนะครับ ในช่วงห่อข้าวน้อยนะครับสองสามมื้อนะครับเนาะนะครับสองสามมื้อสิฮอดห่อข้าวน้อยนะครับ หลังจากสองสามมื้อนะครับก่อนหน้าสิห่อข้าวน้อยนะครับในสองสามมื้อนะครับ เพิ่นก็ได้ ผู้ล้มหายตายจากไปเนาะปู่ย่าตายายนะครับ แต่บรรพบุรุษนะครับผู้ล้มหายตายจากไปนะครับ นะครับ เพิ่นอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับเพิ่นอาจจะสานกระตอกระตานะครับสานขอกสานเข่งนะครับมารับเอาสิ่งเอาของนะครับ นำลูกนำเต้านะครับที่ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับเอาอยู่นอกกินนะครับผลไม้รากไม้นะครับได้ไปอยู่ไปกินในแต่ละปีแต่ละปีที่ลูกหลานได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ไปให้เนาะนะครับเนาะนะครับ ผู้บางคนบางท่านนะครับญาติพี่น้องนะครับอาจจะตายนะครับเนาะนะครับตายไปแล้วนะครับ อาจจะตายไปตัวเปล่าๆนะครับ อาจจะบ่ได้ห่อข้าวนอกข้าวน้อยนะครับหรือห่อข้าวสากนะครับ ให้มารับว่าผลบุญนะครับอาจจะไปเข้าฝันนะครับทางบ้านไกลเลียนเคียงนะครับเนาะนะครับบ้านไกลเลียนเคียง อาจจะเทิงห้องเทิงไห้นะครับเสียใจนะครับ ครับบรรพบุรุษก็คือปู่ย่าตายายนะครับเนาะนะครับ คือว่านะครับที่เพิ่นมีชีวิตอยู่นะครับเนาะตอนเพิ่นมีชีวิตอยู่นะครับเพิ่นก็ได้เลี้ยงดูเฮามาอย่างดีนะครับเนาะนะครับ เพิ่นล้มหายตายจากไปแล้วนะครับ เฮาก็อย่าให้เพิ่นนะครับได้ฮ้องได้ไห้เหลียมกเหลียใจนำเฮานะครับ เฮานี่เป็นผู้สืบทอดนะครับ สืบทอดนะครับต่อจากเพิ่นนะครับที่ล้มหายตายจากไปนะครับเพิ่นล้มหายตายจากไปนะครับ เฮาก็ต้องนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้เพิ่นได้อยู่ได้กินคือเก่านะครับคือจั่งเพิ่นอยู่กับเฮา ปัจจุบันนี่นะครับเนาะนะครับสำหรับคนที่มีชีวิตอยู่นะครับหรือบ่มีชีวิตอยู่ที่โอเออุดรพาเพลินนะครับได้บอกลงไปในคลิปนี้ให้พี่น้องได้ รับทราบนะครับได้เข้าใจกันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ กะ ในมื้อนี้ก็คือว่านะครับ กะ พันได้ดึกปานนี้นะครับในช่วง ทุ่มกว่าๆสองทุ่มกว่าๆนะครับช่วงนี้ก็ช่วงเมืองหนังเมืองละครนะครับพี่น้องอาจสิเมืองหนังเมืองละครกินข้าวกินน้ำนะครับ ได้ทำการทำงานมาอาจจะได้พักผ่อนนะครับเนาะนะครับสำหรับโอเออุดรพาเพลินนี่ก็ได้ทำการทำงานนะครับในตอนกลางคืนกันแล้วนะครับเนาะนะครับ นะครับกวาดถนนทางนะครับรดต้นไม้ต้นไหลนะครับเนาะในช่วงกลางคืนนะครับ ช่วงทุ่มกว่าๆสองทุ่มสามทุ่มนะครับเนาะนะครับ จะได้หดปกบปลานะครับ เก็บกบเก็บปลานะครับทำความสะอาดนะครับ บกบปลานะครับ สำหรับในอยู่นกินนะครับคือว่านะครับ ก็แฟนเพิ่นก็บ่ให้ยุ่งนำนะครับเนาะนะครับคือว่า โอเออุดรพาเพลินก็ได้แต่แพ็กผักแพ็กมีนะครับได้ไปค้าไปขายนะครับก็ โอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านเด้อนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับปู่ย่าตายายนะครับผู้ที่อยู่ทางบ้านทางเรียนนะครับ ผู้เพิ่นอุดหนุนนะครับซื้อสิ่งซื้อของซอยนะครับคุณลุงคุณป้าก็ดีนะครับเอาน้าสาวก็ดีน้องลูกหลานก็ดีนะครับ ที่อุดหนุนซื้อสิ่งซื้อของซอยโอเออุดรพาเพลินก็ขอขอบคุณขอบคุณ ทุกๆคนทุกๆท่านอีกครั้งแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ในแต่ละคลิปนี่นะครับเนาะนะครับที่พี่น้องนะครับได้ติดตามมานะครับ กะบ่แม่นว่านะครับมีแต่ ลองลำทำเพลงนะครับลองลำทำเพลงก็ให้กำลังใจพี่น้องนะครับหรือจะถ่ายคลิปชมบรรยากาศมองนั้นมองนี่ก็ให้กำลังใจพี่น้องเช่นเดียวกันนะครับเนาะนะครับโอเออุดรพาเพลินก็ที่ประจำใจในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับก็ ค้าขายไปนำนะครับก็ทำงานไปพร้อมนะครับเนาะนะครับ ก็เฮ็ดอยู่ทุกมื้อทุกวันนะครับก็เฮ็ดมาตั้งโดนตั้งนานแล้วนะครับเนาะนะครับ ก็บ่แม่นน้อยๆปีนะครับเนาะ ที่ได้แจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับในมื้อนี้นะครับก็คือว่านะครับได้มา พูดคุยกับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับหรือว่าเป็น เอฟ ซี ก็ตามสร้างเนาะสำหรับผู้เขารับชมติดตามทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับให้รับทราบและเข้าใจนะครับถึงเรื่องเล่านะครับแต่สมัยพ่อสมัยแม่บรรพบุรุษ นะครับและบรรพบุรุษนะครับ แต่สมัยนะครับ บิดรมารดานะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับเนาะนะครับที่เพิ่นได้เฮ็ดมานะครับสำหรับบุญห่อข้าวน้อยห่อข้าวสากนะครับ รวมไปถึงนะครับสำรวมไปถึงนะครับในคลิปแต่ละคลิปที่ได้ลงมานะครับคือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะนะครับพี่น้องเขารับชมนะครับ ก็คือพี่น้องนะครับให้กำลังใจโอเออุดรพาเพลินนะครับโอเออุดรพาเพลินก็ที่ได้เฮ็ดคลิปนะครับให้พี่น้องนะครับ ได้เขารับชม ติดตามรับฟังกันแหละนะครับ ก็ในแต่ละคลิปที่โอเออุดรพาเพลินในไทยทำมานะครับก็บ่ได้นะครับจำกัดนะครับ อายุนะครับเนาะนะครับก็บ่ได้จำกัดอายุผู้เขารับชมนะครับ ก็เมืองในเบิดพี่น้องนะครับ ปู่ย่าตายายคุณลุงคุณป้าอานาสาวนะครับน้องลูกหลานนะครับสามารถเข้ารับชมได้นะครับเนาะในแต่ละคลิปแต่ละคลิปที่ โอเออุดรพาเพลินนะครับได้ ถ่ายทำมาเนาะนะครับ กะ กะ บอกถึงนะครับตัดมานะครับทั้งเรื่องนะครับ ห่อข้าวน้อยหรือห่อข้าวสากนะครับเนาะนะครับ กะ กะ กะมีอีหลีนะครับคือเพิ่นเว้ามานะครับกะ ว่ามีอีหลีนะครับว่า ญาติพี่น้องลมหายใจจากไปพ่อแม่ลมหายใจจากไปนะครับบ่ได้กินห่อข้าวน้อยนำเนาะนะครับอาจจะมาเข้าฝันฮ้องไห้นะครับเนาะ ที่พี่น้องข้างบ้านข้างเฮียนนะครับ ได้รู้ได้รับทราบนะครับเนาะนะครับ เฮายังมีชีวิตอยู่นะครับคันเฮาบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้เกิดนะครับเนาะผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะครับเนาะปู่ย่าตายายนะครับ เฮาก็บ่ได้มาอยู่เท่าซุมื้อนี้นะครับคือจังโอเออุดรพาเพลินคุยกับพี่น้องนะครับในปัจจุบันนี้ตรงนี้เวลานี้ก็แล้วนะครับ เฮาบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้เกิดนะครับเนาะคันเพิ่นล้มหายตายจากไปเฮาก็ต้องนะครับ เฮาก็ต้องนะครับ เฮ็ดให้มันถูกวิธีนะครับ ถูก ทำนองคลองธรรมนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ เฮาก็ต้องถึงเวลาถึงยามนะครับ ครับเฮาก็ต้อง ห่อข้าวห่อน้ำนะครับ หรือบนห่อข้าวสากหรือห่อข้าวหน่อยนะครับเนาะเฮาก็ต้องห่อนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปเพิ่นนะครับ คันเฮาบ่ห่อข้าวหน่อยเฮาก็ เฮ็ดสังฆทานกระทานเนาะนะครับ อุทิศไปหาเพิ่นนะครับเนาะนะครับให้เพิ่นได้ บ่ได้คิดได้เคียงนำเฮาได้ฮ้องได้ไห้นะครับเอาส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกจากหลานนะครับ จากลูกจากเมียจากลูกจากเต้านะครับ สำหรับผู้ที่ลมหายใจจากไปนะครับเนาะนะครับ คนที่มีชีวิตอยู่นะครับก็ถือว่านะครับ คนที่มีชีวิตอยู่นี่นะครับ ก็ถือว่านะครับ ได้ใช้ชีวิตนะครับ แบบนะครับ คนปกติเนาะนะครับสำหรับคนที่เพิ่นบ่มีชีวิตนะครับเพิ่นก็ได้ใช้ชีวิตอีก โลกหนึ่งนะครับ นะครับเนาะนะครับเฮาก็ เป็นคนปกตินะครับที่มีชีวิตอยู่ ดีๆแบบถูกต้องนะครับเฮาก็ต้อง เฮ็ดตามทางความธรรมเพิ่นนะครับเนาะนะครับก็บ่อยากนะครับ ให้คือจังเพิ่นบอกมานะครับเนาะนะครับพ่อแม่ล้มหายตายจากไปบ่ได้กินห่อข้าวน้อยห่อข้าวสากนำบ่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนำมันก็บ่ถูกนะครับเนาะนะครับคันเฮาบ่มีเพิ่นเฮาก็บ่ได้เกิดมาเนาะนะครับเฮาก็ต้องระลึกถึงเพิ่นนะครับ เพิ่นก็ต้องได้อยู่ได้กินนะครับได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนำเฮาในแต่ละปีแต่ละปีก็แล้วนะครับ อันนี้ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ แต่ว่าทางอุดรธานีนะครับก็ได้จัดขึ้นมาทุกปีเนาะสำหรับบุญห่อข้าวน้อยข้าวสากนะครับทุกตำบลทุกอำเภอนะครับทุกหมู่บ้านนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าจังหวัดอื่นนะครับในเมืองไทยอาจสิจัดคือกันบ่โอเออุดรพาเพลินอาจสิบ่ฮู้คือกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับโอเออุดรพาเพลินอาจสิบ่เว้าหลายใหญ่ห่าง นะครับบ่เว้ายาวเงียน มากเกินไปกว่านี้เนาะนะครับสิขอยุติคลิปนี้นะครับโดยคำว่านะครับ ค่ำคืนนี้นะครับขอให้พ่อพี่น้องนะครับนอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ พี่น้องคิดสิ่งใดนะครับขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสน สุขีสุขขังพลังคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกลโลกนี้คุ้มครองนะครับ ให้พี่น้องนะครับมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามีนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนให้พี่น้องมีแต่โชคแต่ลาภในมื้อข้างหน้าต่อๆไปเด้อ นะครับ ให้ คนในโลกนี้นะครับในเมืองไทยรวมถึงชาวอุดรทุกท่านนะครับเนาะนะครับก็ให้ห่างหายนะครับจากโรคโควิดนะครับ ไปโดยเร็วไวกันแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ที่โอเออุดรพาเพลินนะครับ ได้มาบอกมากล่าวนะครับได้เห็นหน้าเห็นตานะครับให้พี่น้องได้รับชมนะครับหรือรับฟังนะครับทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับคลิปนี้อาจสีเงาได้จะน้อยเด้อนะครับ ฝากไว้จะน้อยนะครับ สำหรับช่วงสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับเนาะโอเออุดรพาเพลินนะครับอาทิบอ โปเงาเงินไปมากกว่านี้นะครับเนาะสิขอยุติคลิปนี้นะครับด้วยคำว่านะครับ สวัสดีครับค่ำคืนนี้นะครับขอให้พ่อพี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ รวมไปถึง เอฟ ซี นะครับหรือว่าเป็น เอฟ ซี นะครับผู้ขอรับชมในคลิปในแต่ละคลิปของโอเออุดรพาเพลิน ให้นอนรับฝันดีนะครับให้มีแต่โชคตราบในเมืองข้างหน้าต่อๆไปเด้อนะครับตลอดไปกันแล้วนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ และ เจริญก้าวหน้า ในหน้าที่ การงาน หรือนะครับ พี่น้องนะครับ ให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่พี่น้องตั้งใจไว้ ทุกๆคนทุกๆท่านทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงชาวอุดรทุกๆคนทุกๆท่านนะครับทั่วโลกกันเลยนะครับ สวัสดีครับอีกรอบหนึ่งกันเลยนะครับโอเคครับ อย่าลืมเข้าไปรับชมติดตาม กันแล้วกันนะครับทางช่อง YouTube ของ โอเออุดรพาเพลินกันแล้วนะครับโอเคครับครับผม ครับ